วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นองค์ประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีวาระการประชุมเรื่องการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาและแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน ห้า โครงการและโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาของกลุ่มเด็กด้อยโอกาสจำนวน ห้า โครงการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิได้พัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากกว่า สี่ร้อย คนสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่า แปดร้อย คนดำเนินโครงการสมุนไพรรักน้ำเพื่อรณรงค์ลดการใช้สารเคมีและปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำนำร่องที่บ้านเทพภูเงินจังหวัดอุดรธานีทำเกษตรอินทรีย์ส่งผลให้ลดการบุกรุกป่าช่วยสมาชิกสร้างรายได้จากการขายสมุนไพรขมิ้นชันและสินค้าแปรรูปสมุนไพรท้องถิ่น ด้านการศึกษาและพัฒนาผู้ด้อยโอกาสมูลนิธิได้พัฒนาบุคลากรครูนักเรียนผู้ต้องขังเยาวชนในสถานพินิจคนพิการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนมีเด็กป่วยได้รับการศึกษาในศูนย์การเรียนเพื่อเด็กป่วยในโรงพยาบาลทำให้ไม่เสียโอกาสในการเรียนกว่า สามหมื่น คนมีความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่ง ตัวอย่างโครงการที่ดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นการสนับสนุนระบบไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และโทรคมนาคมเพื่อการสื่อสารสำหรับชุมชนชายขอบเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยี การพัฒนาด้านการใช้อีคอมเมิร์ซให้แก่นักเรียนในชนบทเยาวชนในสถานพินิจและผู้ต้องขังในเรือนจำการพัฒนาความสามารถของเยาวชนด้านการใช้สื่อในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลและการจัดการเงินเป็นต้น เวลา สิบห้านาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดการประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ สิบ ภายใต้แนวคิดหลักวัคซีนเครื่องมือต้านการระบาดของโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ สถาบันวัคซีนแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาด้านวัคซีนทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาวัคซีนต่างๆเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมความว่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชปณิธานที่จะให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคต่างๆจึงได้ทรงริเริ่มอุดหนุนการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาด้านเวชภัณฑ์และวัคซีนเมื่อหลายทศวรรษที่แล้ว มีพระราชประสงค์จะให้ประเทศไทยสามารถผลิตเวชภัณฑ์รักษาโรคและวัคซีนป้องกันโรคบางอย่างได้เพื่อให้เราพึ่งตนเองได้ไม่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณของชาติประเทศไทยจึงมีการศึกษาวิจัยและพัฒนาวัคซีนนับตั้งแต่นั้น จนต่อมาเราสามารถผลิตวัคซีนบางอย่างได้เองสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันยิ่งเป็นการย้ำให้ตระหนักว่าการพึ่งตนเองได้ในด้านวัคซีนหรือมีวัคซีนปริมาณเพียงพอทั้งในสถานการณ์ปกติและฉุกเฉินมีความสำคัญอย่างยิ่งเราจึงต้องช่วยกันอุดหนุนส่งเสริมการค้นคว้าวิจัยการพัฒนางานด้านวัคซีนอย่างจริงจังเพื่อเพิ่มระดับความสามารถของประเทศในการพึ่งพาตนเองด้านวัคซีนและเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสืบไป จากนั้นพระราชทานรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ในการพัฒนางานด้านวัคซีนของประเทศแก่สถานสวภาสภากาชาดไทยและศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักษ์รุ่งธรรมผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทอดพระเนตรนิทรรศการที่จัดในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง ผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ สิบ เพื่อร่วมฟังการบรรยายปาฐกถาพิเศษและการเสวนาในหัวข้อต่างๆผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัคซีนคอนเฟอเรนซ์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ทั้งนี้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชนถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์มีแนวโน้มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเป็นผลจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนและวัคซีนเป็นยุทธปัจจัยสำคัญในการลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิตจึงนับเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยต้องมีวัคซีนให้เพียงพอสำหรับประชาชนทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน
เราจะใช้เวลาตั้งแต่ออกแบบวัคซีน ทดสอบในสัตว์ทดลอง